JoHa พาเที่ยววัดอรุณค่ะ นุ่นมาขึ้นเรือข้ามฟากที่ท่าเตียนนะคะ ค่าบริการนั่งเรือข้ามฟาก 5 บาทค่ะ มาวัดอรุณทั้งทีต้องไม่พลาดในการแต่งชุดไทยเที่ยวนะคะ มีหลากหลายร้านให้เลือกมากเลย เดินเข้ามาวัดก็จะพบกับพญายักษ์สองตน หรือรู้จักกันดีในนามยักษ์วัดแจ้งค่ะ นี่คือยักษ์ยืนคู่แห่งแรกของโลกเลยนะคะ ที่มีตำนานเล่าขานความศักดิ์สิทธิ์มามากกว่า 200 ปีค่ะ มีความเชื่อว่าถ้าใครลอดซุ้มประตูเข้ามาจะช่วยเสริมดวงชะตานะคะ พอผ่านเข้ามาก็จะเห็นพระปรางวัดอรุณที่วิจิตรงดงามมากเลยค่ะ เสร็จแล้วมากราบพระเจ้าตากสินมหาราชที่โบสถ์น้อยสำคัญเลยอย่าลืมมาลอดพระแท่นนะคะ เชื่อกันว่าล้างอาถรรพ์ปัดเป่าสิ่งร้ายๆเสริมสิริมงคลให้กับเรา ไหว้พระจุฬามณีเจดีย์และขอพรหลวงพ่อรุ่งมงคล ที่สำคัญต้องไม่พลาดจุดชมวิวหลักล้าน เพื่อรอชมภาพพระอาทิตย์ตกและแสงที่สวยงามค่ะ